สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดพัสดุอีกกล่องนะครับ อันนี้ส่งมาวันที่ 7 นะ เป็น ไปรษณีย์นะ ส่งวันที่ 9 เป็นส่งมาจากสุพรรณนะครับอำเภอสองพี่น้องนะนี่ นะครับ เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ นี่ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นแล้วนะครับ เป็น นี่จะเป็นหนุมานนะ หลวงพ่อคงนะครับ โอเคแบบนี้นะครับ เป็นหนุมานนะหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับ จันทบุรีนะครับ องค์นี้ ผิวค่อนข้างเดิมๆนะก็คืออาจจะไม่ได้แดงไม่ได้อะไรนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ก้นเนี่ย คือตัวอุดมันหายไปนะครับ แบบนี้ก็ราคาก็จะเสียนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ยมีโค้ดนะครับตัวอุแล้วก็ ก้นเนี่ยจริงๆจะ อุดพวกมวลสารนะครับผงวิเศษต่างๆของหลวงพ่อนะ แต่องค์นี้คือหลุดนะครับเจ้าของอาจจะเก็บไม่ดีนะครับ ราคาก็จะ ลดหย่อนกันไปนะครับ พอสมควรเลยนะครับถือว่าเป็นพระที่ ไม่สมบูรณ์นะครับถ้าแบบ เนี่ยนะครับเห็นไหมมันหลุดออกไป เหลือแต่ช่องไว้ที่เขากลึงนะครับ นี่คือตัวอุ แบบนี้นะผิวเดิมๆนะครับ นี่นะครับ แบบนี้หลักหมื่นนะใครมีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาดูได้นะที่ Line ID @guncm นะ @guncm นะครับ รับเช่านะนี่หลวง หนุมานหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับ จันทบุรีนะครับ แบบนี้หลักหมื่นนะหลักหมื่นนะครับ ใครมีรับเช่านะครับ ขอบคุณครับ